วันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา คณะพระภิกษุสงฆ์สามเณรและชาวบ้าน ตำบลท่าวังทอง อำเภอเมืองจังหวัดพะเยา ได้ทำพิธีล้างป่าช้าบ้านหนองหวี โดยจัดเลี้ยงโต๊ะจีนหมูกระทะร่วม สิบ โต๊ะ ให้ผีและวิญญาณในป่าช้า และจุดธูปเทียนขออัญเชิญวิญญาณในป่าช้ามากินอาหาร ที่มีทั้งอาหารคาวหวานผลไม้เครื่องดื่มครบครัน หลังจากที่ให้ผีทานอาหารโต๊ะจีนหมูกระทะเรียบร้อย ทางอาจารย์เจ้าพิธีก็จุดธูปขอโชคกับผีในป่าช้า โดยพากันจดจำพร้อมกับใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายเก็บไว้เพื่อนำไปเสี่ยงโชคในงวดของวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ โดยได้เลข สาม ตัวคือ เจ็ดแปดศูนย์ ทางพระครูไพจิตรธรรมพร เจ้าอาวาสวัดเชียงทอง ตำบลท่าวังทอง อำเภอเมืองจังหวัดพะเยา พระสังฆาธิการตำบลท่าวังทองและชาวบ้าน ร่วมกันทำพิธีล้างป่าช้าทำบุญเลี้ยงอาหารโต๊ะจีนให้กับผีในป่าช้า แล้วแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้ผู้ล่วงลับไปแล้วสู่สัมปายภพให้ไปผุดไปเกิด